มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้ มีอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือ Texas Instruments Incorporated นะครับ Texas Instruments Incorporated ใช่ไหมทำอะไรไปดูกัน โอเค Texas Instrument นะครับทำเครื่องคิดเลขนะฮะเครื่องคิดเลขที่มันวาดกราฟได้ หลักๆเนี่ยที่เรารู้จักกันก็น่าจะเป็นพวกเครื่องคิดเลขตรงนี้นะฮะ แต่ว่าจริงๆเขาทำอย่างอื่นด้วยนะเขาทำพวก ชิป พวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวเราต้องไปโหลด ตัว annual report มาดู แต่ว่า ใน company profile ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพูดเร็วๆนะครับว่าเรารู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้างนะครับ Texas Instrument นะครับราคาอยู่ที่ 159 เหรียญนะอยู่ในดัชนี NASDAQ นะครับ ดู ราคาละ <coughs> รอบปีที่ผ่านมานะครับ year to date ลบ 4.35%นะครับ แต่ว่าไปดู all time กัน all time high เนี่ย ไม่ใช่ตอนปีนี้นะครับ แต่เป็นช่วงปี 2000 เท่าไหร่นะ 2021 นะครับ อยู่ที่ 192 เหรียญ ตอนนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมาถึงตอนนี้ตั้งแต่ปี 1968 60 68 เนาะ1 March เนี่ย มาถึงตอนนี้ บริษัทนี้เป็นหุ้น 146 เด้งนะครับ 146 เด้ง แต่ว่ามันจะมาเริ่มเด้งช่วงหลังๆนี้ใช่ไหมเด้งแถวๆนี้เนาะ บางคนในถึงนี่ก็ขายแล้ว80 เด้ง จาก 1 เหรียญตรงนี้นะฮะ มา 80 ตรงนี้ก็ 80 เด้งแล้วเนาะ ยอดแล้ว Market Cap นะครับ โอ้ค่อนข้างใหญ่เนาะ145 billion นะครับ 145 billion Dividend yield อยู่ที่ 3.27% Net income อยู่ที่ 8.7 ราคาขาย 145 income net income 8.7 price to earning ratio ก็เลยอยู่ที่PE อยู่ที่ 19 เท่านะครับ PE 19 เท่า Basic EPS อยู่ที่ 8.42 เหรียญนะ Revenue 20 billion Revenue 20 billion เนาะ โอเคทำอะไรนะครับ อยู่ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เรากดดูได้ไหมเซมิคอนดักเตอร์มีใครบ้าง CEO ชื่อ Harviv เลียนเหรอเลียนเหรอ ไม่แน่ใจ อ่ะ เราเปิดดูเลย ti.com นะครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อ๋อ คู่แข่งเยอะเหมือนกันเนาะ นี่ก็ไปเปิดดูเอาละกันนะครับ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ Headquarter อยู่ที่เมืองดัลลัสนะครับ รัฐเท็กซัส เขาบอก Texas Instrument เนี่ย เป็นบริษัทที่ ออกแบบนะครับ แล้วก็ผลิตตัวเซมิคอนดักเตอร์ โอเค ทำงานผ่าน Analog และ Embedded Processing Segment Analog and Embedded Processing Analog Segment ทำ Semiconductor นะครับ ในการผลิตสัญญาณ Real World อย่างเช่น เรื่องของเสียง temperature อุณหภูมิ ทำเรื่องของแรงดันนะครับทำเรื่องภาพ แล้วก็โอเค เอา สิ่งพวกเนี้ยที่พูดไปเมื่อตะกี้นะครับ เอาไป convert เอาไปเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิตอลเป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ แล้วก็ embedded process เนี่ย ทำอะไรบ้าง Handling specific tasks can be optimized for various combination of performance, power and cost depending on application ก็แล้วแต่ว่าจะไปจัดการ process แบบไหนให้มันได้ performance ให้มันได้ power แล้วก็ คุมต้นทุนนะครับ คุมต้นทุน Company was found ก่อตั้งปี 1930 นะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดูที่ financial กัน financial แล้วก็ไปดูสิ่งที่เราสนใจนะครับ เราไปดู dividend ก่อนนะครับ dividend ตั้งแต่ปี 2016 เนี่ยจ่าย dividend มาทุกปีนะครับ 1.64 2.12 2.63 3.21 3.72 4.21 4.69 โอ้ dividend เพิ่มขึ้นทุกปีนะ ถ้าตอนแรกถือตั้งแต่ปี 2016 นะครับ มาถึงปี 2022 เนี่ย dividend เพิ่มจากหุ้นละ 1.6 เหรียญเนี่ย เป็น 4.69 เหรียญ เพิ่มขึ้นมา 3 เหรียญเลยนะ เยอะเหมือนกันนะ Dividend per share นะครับ Dividend per share ก็ตามนี้นะครับ Dividend yield ประมาณ 2% กว่าๆ2%กว่าๆ Payout ratio อยู่ที่ประมาณ 50-60% นะครับ โอเค ไปดูที่ statement เหมือนเดิม เราก็ดูเหมือนเดิมนะครับ cash flow ไปดู free cash flow กันก่อน มีติดลบไหม <coughs> free cash flow 1.7 billion 1.17 1.98 1.07 นี้ระดับ billion เลยเนาะ นี้เป็นตาม quarter เอาเป็น annual แล้วกัน ถ้าเอาเป็น annual นะครับ ปี 2017 18 19 มาถึงปี 22 เนี่ย เป็นบวก อยู่ที่ประมาณ 5 billion อ่ะ free cash flow 5 billion free cash flow อยู่ที่ 5 billion ราคาอยู่ที่ 145 ก็จะเป็น 5 จาก 145 ใช่ไหม5 หาร 145 0.34 0.34 คูณ 100 ก็ประมาณ 3.4% 0.34 เอา 145 ตั้งดีกว่า 145 หาร 5 billion นะครับ 29 เท่า โอเค งั้น price per free cash flow ก็อยู่ที่ประมาณ 29 เท่านะครับ ก็คือถ้าเรารับ free cash flow มาแล้วเราไม่เอาไปใช้ทำอะไรต่อเลย ซึ่งจริงๆเป็นไปไม่ได้เนาะต้องเอาไปทำอะไรต่อสักอย่างเนี่ย อ่ะ เอาเงินตรงเนี้ย เก็บสะสม 29 ปีนะครับ ก็จะได้เท่าทุนพอดี โอเค ไปดูอะไรต่อ statistic dividend earning อ่ะมาดู ตัว นี้ดีกว่า ชึบ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเขาทำสองอย่างเนาะทำสองอย่างก็คือเปลี่ยนจาก สัญญาณ ของเขาเรียกอะไรอ่ะ เปลี่ยนจากเสียงความดันอุณหภูมิทั้งหลายเนี่ยให้กลายเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วก็ทำการควบคุม สัญญาณดิจิตอลนั้นเอาไปทำอะไรก็ทำต่อนะครับจึง ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ6นาทีครึ่งแล้ว โอเคเรามาดูในนี้กันนะครับแอปพลิเคชันโอ้อย่างเยอะ ทำอะไรได้บ้าง ฝั่ง Automotive นะครับ Communication Equipment Industrial Personal Electronic Reference Design Technology โอ้ทำเยอะนะเนี่ย HAI TV Tablet Mobile Phone โอเค Product ก็จะเป็นพวกตัว IC อย่างนี้นะ Integrated Circuit นะครับ อ่ะ เราเป็นนักลงทุน เราไปดู ชึบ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  Investment Investor Relation กันดีกว่า Investor Relation นะครับ ลงมาก็จะเป็นนี่เห็นไหม Free Cash Flow per share นะครับ Free Cash Flow per share ปี 2004 ถึง 2022 เนี่ย เติบโตประมาณ 11%นะครับ Dividend Growth จ่ายเติบโตต่อเนื่องกันมาแล้ว 19 ปีติดกันนะครับ 25% CAGR แล้วก็ Share Count Reduction โอ้ มีการซื้อหุ้นคืนแน่เลย อ๋อ เราลืมดูกราฟเนาะ กลับไปดูกราฟกันนิดนึง Overview Super Chart อ่ะ โอเค สิ่งที่เราสนใจเมื่อกี้นะครับ Purchase เอาลองดูอันนี้ก่อน Purchase Business อื่นไหม ไม่เลยนะครับ ไม่เลย โอเค ด้านล่าง Interest Expense on Debt ลดลงนะครับ อันนี้ใช้ได้ มาดูอันนี้กัน Share Buyback ทำ Share Buyback หรือเปล่าทำ Share Buyback อยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ในอัตราที่ลดลงนะครับทำทุกไตรมาสนะ 0.2% 0.76% แต่ว่าทำต่อเนื่องเนาะ ทำต่อเนื่องก็โอเคอยู่ หลังๆไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ หลังๆไม่ค่อยได้ซื้อคืน โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือ dividend per share อ๋อโอเค dividend per share dividend per share เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เพิ่มขึ้น ในลักษณะที่ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ มันก็ค่อยๆขึ้นทีละปีอ่ะ แต่ละปีจะจ่ายเท่ากันเห็นไหมดูตามจุดนะครับ แต่ละปีจ่ายเท่ากัน แต่ว่าเพิ่มขึ้นนิดนึง เพิ่มขึ้นนิดนึง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่า free cash flow น่าจะเหลือนะครับ ก็คือเหลือประมาณ 5 billion ใช่ไหมทุกปี ROE อยู่ที่โอ้ย ROE สูง คงที่นะครับ ROE คงที่มาอยู่ที่ประมาณ 40 อยู่ในกรอบ 40-50 นะครับ 40 ถึง 50 60อ๋อบางปีมีไปถึง 71 เลย โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย ROE ค่อนข้างสูงนะครับ ROE สูงมาก Capital Management มาดูกัน Capital Allocation Video โอ้ มีอะไรให้ดูเยอะแฮะ Investor Overview White Paper Investor Kit เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย มีอะไรให้ดูเยอะเลย Capital allocation
An important element of our strategy value.
คนนี้เป็น CEO เหรอ
An important element of our strategy to maximize free cash flow per share growth
ดูสิ ดูชื่อสิ CFO Rafael Lizardi
is returning cash we take seriously,
นะครับ โอเค อันนี้เขาก็น่าจะ
and one that has significant impact
อธิบาย เรื่อง capital allocation นะฮะ
expenditures. Here, our objective
purpose ก็คือได้เงินไปเอาไปทำอะไร 87 billion เนี่ย เอาไปทำ R&D เอาไปซื้อหุ้นคืน เอาไปจ่าย dividend ซื้อหุ้นคืนมากกว่าจ่าย dividend โอ้อันนี้โอเคนะ acquisition ไม่มีนะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือเอาไปทำให้เกิด organic growth ใน business นะครับ เอาไป appeal to broader set of investor อ๋อ ดึงดูดนักลงทุนด้วยเหรอ Accurate capture of future cash flow ทำให้มี free cash flow มากขึ้นใน long term นะครับ แล้วก็ inorganic growth แต่ inorganic growth ของ acquisition นี่ไม่มีเลยเห็นไหม ไม่มีเลยเนาะ
Products in the semiconductor industry, analog and embedded processing.
โอเค อ่ะ ก็ดูแค่นี้นะครับ Investor overview โอ้อันนี้เขียนเอาไว้ให้หมดเลย executive summary นะครับ เราดำเนินธุรกิจ โอ้เลย 10 นาทีอีกแล้วเนี่ย สงสัย company profile นี่ต้องใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเนาะ We run the company with the mindset of being long term owner โอเค สนใจการเป็น long term owner believe that growth of free cash flow per share is the primary driver for long term value อันนี้ก็โอเคนะ เป็นไอเดียที่ดีนะครับ บอกว่าถ้า free cash flow เติบโตเนี่ย ในระยะยาวมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย Our strategy is comprised of a great business model, a disciplined approach to capital allocation, and a focus on efficiency. โอ้อันนี้ชอบนะ เขาพยายามจัดการเรื่อง capital allocation ให้ดี มีให้ดูไหม Being a good corporate citizen objective อ๋อ นี่ไง 2013 ถึง 2022 เขาให้ดูว่าใช้เงินไปแล้ว 87 billion กับอะไรนะครับ 87 billion นี่คือครึ่งหนึ่งเลยนะ เกินครึ่งของ capital market cap เนาะ เกินครึ่งของ market cap ณ ปัจจุบันนะครับ เอาไปใช้ทำ R&D มากสุดนะ เอาไปซื้อหุ้นคืนแล้วก็ซื้อหุ้นคืนเท่าไหร่ 30 billion แล้วก็จ่ายเงินปันผลนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2022 เนี่ย 10 ปีเนี่ย จ่ายไปมากกว่า 20 billion นะ โอเค revenue by market นะครับ revenue by market ตลาด Industrial เนี่ยเยอะสุดอยู่ที่ 40%แล้วก็ Automotive 25% revenue ปี 2022 นะครับ มาจาก Analog กว่า 77%นะครับ Analog กับ Embedded Process ตะกี้เราก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับ Texas Instrument นะครับ น่าสนใจเรื่องของROE ที่สูงนะครับ Dividend per share เพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็เรื่องทำ Capital Allocation เนาะไปดูกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ